เอ้ย โอ้โห อุ้ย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 ได้แล้ว เอไปเลย โอ้ ขัดตัวกันหน่อยเราอะ <laughs> สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้จะพาน้องกบ Horned frog แล้วว่าจะพา bullfrog ด้วยนะ มาว่ายน้ำสักหน่อย เนี่ย กำลังเติมน้ำเลยนะครับผม ก็ตัวนี้เป็น bullfrog ตัวใหม่นะครับ ยังเป็นตัวเล็กอยู่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ถ้าเราโยนอาหารลงไปเนี่ย ปฏิกิริยาของมันจะเป็นยังไง เพราะว่าถ้าเราเอามันไปเล่นน้ำนะ มันโดดออกแน่นอนอ่ะ มันโดดสูงมากเลยนะตัวเล็ก เลยคิดว่าต้องเพิ่มน้ำหนักสักหน่อย ในนี้นะครับผม ในนี้มีสดิ้งอยู่ เดี๋ยวรอดูนะ เอ้ย เอ้ย เอาแล้ว เอาแล้วครับผม เอาแล้ว เป็นไงบ้าง ไล่แล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ย เรียบร้อยไหม โอ้ ไม่ <laughs> เอ้ยเอ้ย โอ้โห อุ้ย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  ได้แล้ว โอ้ เก่งมากเลยนะเพื่อนๆ อุ้ย ถือว่ามันเก่งมากเลยเนี่ย เนี่ย ดูดิ ดูความเปรียวของมันนะ เนี่ย เรียบร้อย เหลือ2ตัวสุดท้ายครับผม ผู้เข้าแข่งขันของเรา เหลือ2ตัวสุดท้าย อุ้ย อุ้ย แอบมาดักแล้ว <laughs> เป็นไงบ้าง นี่นี่นี่ เอา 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 อิ่มแล้วหรือเปล่าเนี่ย ซัดไป2ตัวอิ่มแล้วหรือเปล่าเนี่ย ฮะ เนี่ยลงไปให้เลยเนี่ย น่าจะอิ่มแล้ว <laughs> ไปเพื่อนๆ ถึงเวลาแล้ว เดี๋ยว ปล่อยน้องกบลงสู่กระมัง เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ มา ผมว่าเดี๋ยวเราลงชุดตัวใหญ่ไปก่อนดีกว่านะครับผม นี่เทไปเลย โอ้ย นี่ เอ้ย เอา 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 เทไปเลย โอ้โห นี่ เป็นไง คึกเปล่า แหม เป็นไง เป็นไง เอ้ย เท่ ชอบมากเลยนะเนี่ย อย่างเท่อะครับนั้นๆ เดี๋ยว จะว่าไงดีเนี่ย <laughs> เอาชุด Horned frog ลง มา Horned frog ลงเลย นี่ ฮอก เอาเจ้าฮอก เอาเจ้าฮอก เออ อ่ะ ฮอก เดี๋ยวหยิบดีกว่าเนาะ ไปฮอกไป อึ๊บ ไป โอ้ ไปแล้ว เจ้าฮอกเสร็จก็ต้องตามด้วยเจ้าปิกาจู นี่ เป็นไง ปิกาจู ปิกาจู มาเจ้าปิกาจูไปแล้ว ต่อไปสามทหารเสือตัวเล็กของเรา <laughs> ไม่เล็กนะ ไอ้สีเขียวตัวใหญ่มากเลยนะ เอาไป เอาไอ้เหลือง เหลืองไม่ลง ลงแล้ว และแล้วก็ถึงทีพระเอกของเรา งานนี้เพื่อจิ๋วโดยเฉพาะ อะจิ๋ว ลงนะจิ๋วนะ มึงอย่าหนีนะจิ๋วนะ ไป จิ๋ว เอา เอาไปจิ๋ว ลงไปแล้ว โอ้ <laughs> การว่ายน้ำเล่นกับเพื่อนๆครั้งแรกของจิ๋ว เอามาบ่อนี้ไม่ได้นะ ไอ้จิ๋วนะ ไอ้จิ๋วอร่อยเลย ถ้าเอามาบ่อนี้ ให้อยู่บ่อนี้แหละดีแล้ว ดูดู นี่ จิ๋วมีเพื่อนยังจิ๋ว โอ้ ภาวนาให้ตัวนี้เป็นตัวเมียอยู่นะ ภาวนาอยู่ <laughs> อยากให้เป็นตัวเมียจุงเบย นี่เจ้าฮอก ฮอกพี่ใหญ่ แต่ตัวไม่ได้ใหญ่สุดแล้วตอนนี้ อุ้ยขามันถึงพื้นแล้วเพื่อนๆ ต้องเติมน้ำ ต้องเติมน้ำ ขามันถึงพื้น มันจะกระโดดออกได้ไหมเนี่ย โอ้ เท่นะ เดี๋ยวขออนุญาตข้ามฝั่ง ข้ามฝั่งหน่อย ฝั่งนี้แสงจะดีหน่อย นี่ เป็นไงบ้าง ทุกท่าน bullfrog เล่นน้ำบ่อยไง ช่วงนี้ไง ก็เลยไม่ได้ตื่นเต้นไง bullfrog อ่ะ ใช่ป่ะ พวกเราอ่ะ ฮะ แล้วก็ horned frog ตัวเนี้ยก็เล่นน้ำบ่อยเหมือนกัน ก็เลยไม่ตื่นเต้นไง ใช่ไหม นี่พี่เบิ้ม พี่เบิ้มขัดตัว ขัดตัว มาพี่เบิ้มขัดตัวหน่อยมาเราอ่ะ ไปแล้ว นี่คือเจ้าอูฐนะนี่ เจ้าอูฐตัวเมีย เป็นตัวเมียตัวเดียวเลย โอ้โห หันมาอีกทีเจ้าจิ๋วหายไม่เอานะจิ๋วนะ โอ้ มันเปรี้ยวมากเลยเพื่อนๆ ดูมัน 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 ไอ้จิ๋วไป จิ๋ว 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 <laughs> ไอ้จิ๋ว เอา จะจับไม่ให้จับแล้วมาขึ้นมือเราทำไมเนี่ยฮะ ฮะ ฮะจิ๋ว ฮะ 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 ไอ้จิ๋วน่ารักเว้ย คือไม่มีชื่อหรอกนะ แต่มันตัวเล็กที่สุด เรียกไอ้จิ๋วไปเลย ก็เลยติดปากเรียกจิ๋ว ก็เลยได้ชื่อจิ๋วไปเลย <laughs> ไป ไอ้ เนี่ย สาธุ มึงเป็นตัวเมียให้กูหน่อยนะ <laughs> สวยงาม ทำน้ำวนไหม ทำน้ำวน ทำน้ำวนให้กบ ทำน้ำวนให้กบ ดู อุ้ย เจ้าจิ๋ว ดูมันว่ายน้ำนะ เฮ้ย เป็นไง เฮ้ย แข็งแรง แข็งแรง จิ๋ว จิ๋ว เฮ้ย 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 ว้าว ไปแล้ว จิ๋วบอกกูไม่ไหวแล้ว กูไปก่อนนะ <laughs> สีสดมากนะครับเพื่อนๆ ดู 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 แต่ละตัวสดมาก สนุกจังเลยเนี่ย โอ้โห คนสนุกจังเลย ถ้าผมตัวเล็กกว่านี้ผมลงไปเล่นด้วยแล้ว ผมลงไม่ได้ไง โอ้ฝั่งนี้เกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะ ใครทะเลาะกับใครเนี่ยฮะเราเนี่ย ซนมากนะตัวนี้นะดูดิหน้า แผลกำลังดีขึ้นแล้ว พี่เบิ้มเอ้ย เป็น ตัวนี้มีป่าน อยู่กลางหลัง ขัดตัวให้น้อนก่อนขัดตัวหน่อยขัดตัวหน่อยมา เดี๋ยวขัดตัวกันหน่อยเราอะ <laughs> ทรงดีมากเลยนะ พี่แกทรงดีมากเลย เอาเกาะนิ้วไหมเฮ้ยเกาะเนี่ยเกาะได้แล้วเนี่ย เกาะนิ้วได้ไหมเนี่ยเกาะได้ไหม ฮะ เกาะนิ้วได้ยัง เกาะนิ้วได้ยัง เดี๋ยวมีเงินหน่อยจะซื้อรองพื้นใหม่ให้ ไม่เอามอสไม่เอา กลัวจะป่วย เนาะพี่เบิ้มพี่เบิ้ม พี่เบิ้มเนี่ย เป็นไงบ้างเราอะชีวิตเราเป็นไงบ้างช่วงเนี้ย โอ้โหดีดเต็มหน้าเต็มหน้าเลยครับผม โอเคครับเพื่อนๆก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์แล้วก็อยากจะให้ทำอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผม คุยกันแลกเปลี่ยนความรู้นะครับผมกันได้เลยนะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะบ๊ายบายครับ